แรงกิน ก็กินโดด
กินมา
อืม
กินมา
ทำงาน
อืม
ทำไมมันเยอะจัง
เอาก็ไม่อยากกินยังก็ไม่กิน
อะไรกันนะเจียวอะไร
อืมไม่อร่อยเท่าฉัน
<laughs> เดี๋ยวหัวโอ๊ยเจ็บท้อง
อืมจะทานลูก
ก็ลองดมดูสิมันจะ
อืม ลูกฉัน อะไรนะ
แต่ไม่ได้กินเลย
โอ๊ย
แทนไม่ได้หรอก
อืม เธอจะไลฟ์สดได้ไหมเป็นอยู่
อีลีบอ
ฉันไลฟ์สดอะไรดีวะ
อ้าวโอ๊ยอะไรสดเฉย เป็นบ้า
น้าโมโหว่าคนไลฟ์สดพี่น้อง
เข้ามือ
น้องแพรวทำอะไรพะนะ ใช่ปะนะ
นี่แต่แนวกระดูกแผก
นี่ไงนี่เรื่องแดงอยู่ไหนนี่
ใส่
นี่นี่ มันซ้ำน้ำแดง สาวแดงสาวซ้ำ ไม่ได้กันหน่อยก็ซ้ำ อืม
ปวดแตกเลย
พูดแตกแล้วหนึ่ง คืน
ถึงมันต้องกอดกับเดียงหนูลูกเปิดตา
เอาซุปเปอร์สตาร์จะเป็นยังล่ะ อ่า มักลา มักลา
มาหาเห็ด
เอื้อหักลาเด้อ เอื้อหักหนูเด้อ
มันหนูอย่างค่ะ เห็นไหมเวลา
เข้าไปหาพ่อแบบนั้นแล้วแล้วมาบอกว่าพ่ออย่ากวนแม่ไม่ได้นะว่าสัน ประมาณนั้น
เออเขามาทุกครั้งทุกครั้งนะเวลานั่งกันนะเขามาสิละ ลูกเธอนั่งอยากไปเรียนฟิเลียนนะก็เขามาแบบเนี้ย
อืมเธอมาจับนมฉันให้ยังนี่
สาวโปะแตกเธอ
เธอแหละสาวโปะ
ว่าสักเห็นอะไรสิก็เธอตลอดละผมมีกล่องกระซัง
อ่ะ ก็ฉันโป๊แตกอะไร
แต่ว่าเธอบ่เห็น
เธอสิบเหตุเข้ามากอดแบบนี้ตลอด
เธอจะเข้าห้องน้ำเธอก็ไปอาบน้ำเธอก็มานอน
โมเมน
เมียน
ไม่เขามากอดอะไรใส่ตัว
โน โนโน
เอา หนู หนูบิ๊ก ไอบิ๊ก ไอบิ๊ก
ปิดไลฟ์เถอะ
ทำไมเคิร์นเหรอ หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสอง Ultra Plus
เสียหน้าไม่จริงนะ
จะนอนแล้วค่ะ เหนื่อยมาก
อย่าเฮ็ดทำไม
เกลียดมันฉัน
อืม
ไล่สวน
ขาข้างนี้มันเหน็บชาขาข้างนั้นมันเหน็บกาแฟ